สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฮานอยปกตินะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยครับอ่ะเราก็มาโจทย์กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะ ฮานอยปกตินะครับ วันที่ ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ฮานอยปกติออกเวลาหกโมงเย็นนะฮานอยปกตินะ หกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับ ครับ หกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปด เน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับฟันที่เก้านะสองสามสี่ห้านะครับตามนี้เลยนะครับ อ่า อ่าครับ เก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้า เก้าแปดแปดเก้านะครับศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับตามนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเอานะครับ ส่วนสายวินนะครับเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ สองสามสี่ห้านะครับวินกันนะใครใครไม่ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดออกนะครับสองสามสี่ห้าเนี่ยจะมีเด่นอยู่ในนั้นตัวหนึ่งหรือสองตัวนะครับ ประมาณนี้นะ อ่าใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับอันนี้สมมติว่าสำนักอื่นไปดูสำนักอื่น เลขสามกับสี่เนี่ยเราก็เอาสามกับสี่นะครับ ไปจับไปใช้ไปลูดไปวิ่งก็ได้นะเผื่อมันไม่มาคู่กันกับ แปดเก้าศูนย์นะประมาณนี้นะครับ อ่ะเขียนเอาเลยนะครับตามนี้นะครับเขียนทันอยู่เนาะ ครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับ